สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผม เก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมพระ สองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นนี่ครับล็อกเก็ตตะกรุดนะครับน้องสีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับเนี่ย นะครับ ก็นะครับความเก่งกาจของหลวงพ่อทาบนะครับรวมถึง พุทธคุณสีผึ้งเขียวนี้นะครับเนาะคือ โอ้โห ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับเนาะเรื่องความแรงของสีผึ้งเขียวท่านนะครับ แล้วก็พระท่านนะครับที่ผมได้มานะครับเนาะ ไม่น่าเชื่อนะครับเนาะพระแบบ เหมือนสายตรงไม่ค่อยเยอะนะครับแต่แบบว่า ไปเร็วมาเร็วมากๆนะครับเนาะมีคนแบบให้ผมหาให้ผมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ แต่นะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับเนาะพระทุกองค์ มีเจ้าของนะเพื่อนพี่นะครับก็นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยแบบได้มาแล้วไม่ค่อยจะแบบทักหาใครนะครับเนาะก็จะทำคลิปแล้วก็ใครเห็นก่อนก็คุยกันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็เมื่อเช้านะเพื่อนพี่นะเราไปมีนัดใหญ่ที่ริมปิงนะครับผมนะผมก็ไปเดินเล่นมาเนี่ยแล้วก็ได้มานะครับเนี่ยเพื่อนพี่นะเนาะ ก็เลยมา ถ่ายคลิปนะครับพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปที่ริมปิงพอดี เมียไปด้วยนะครับเนาะแฟนไปด้วยนะครับเขาไปซื้อหัวหมูมาไหว้นะครับพี่นะมาไหว้ประจำปีก็เลย รีบๆนะครับเนาะก็เลย พอกลับมาถึงบ้านก็นะครับก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ชมนะครับผมนะ นี่นะครับก็เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่ไหมครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับแล้วก็สีผึ้งเขียวนะครับเห็นไหมครับ นะครับก็ดูแนวทางการเล่นหาก่อนก็ได้นะครับคุณพี่นะเดี๋ยวนะครับปึ๊บ ดูนะครับนะ ดูด้านหน้าด้านหลังก่อนนะคุณพี่นะนะครับผมนี่ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคุณพี่นะเดี๋ยวปึ๊บแล้วก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเขาเล่นหาทั่วๆไปนะครับนอล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต สีผึ้งเขียวนะครับเนี่ย หลวงพ่อทาบนะเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับนะมีตะกรุดนะครับ เนี่ยฝังตะกรุดนะครับเนาะแล้วก็ สีผึ้งนะครับนี่ ดูด้านหน้านะเพื่อนพี่นะครับ แล้วก็ดูด้านหลังเห็นไหมครับ เดี๋ยว อยู่ใน ป่าในดงนะเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อย ช้าๆนิดนึงนะครับค่อยไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นหลังยันนะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะ นี่นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ หลังยันนี่นะครับเนาะมีหลายแบบนะวันนี้ที่ผมเคยเห็นนะครับเนาะจะเป็นยันนี้นะครับยันหลวงปู่เผือกแล้วก็หลังยันห้านะครับ สไตล์หลวงปู่ทิมนะครับเนาะวัดละหารไร่นะครับเนาะจะเป็นหลายยันไหล ยันไม่เหมือนกันนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะครับก็ มาถ่ายที่ไอ้นี่นะเพื่อนๆนะมาถ่ายที่ที่ผม นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเนาะ เป็นที่ที่ผมซื้อไว้นะเพื่อนๆนะเราซื้อไว้ส่วนตัวนะครับเนาะไม่รวม มรดกของเพราะตากเนี่ยเป็นจังหวัด เป็นบ้านแฟนผมนะครับเนาะไม่รวมแบบมรดกอะไรนะครับผมซื้อไว้นะครับเนาะ นะครับพอดีมี คนขายก็ซื้อไว้นะพี่นะ7 ไร่นะพี่นะ7 ไร่นะครับเนาะนี่นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับเนาะ นี่นะครับก็มีบ่อ มีอะไรนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จริงๆนะครับเนาะถ้ามีทุนก็อยากนะครับอยากจะทำเป็นคาเฟ่นะเพื่อนๆนะครับเนาะ ตอนแบบอยากทำเป็นคาเฟ่นะครับเนาะ7 ไร่นะครับหรือไม่ก็ ตอนแรกๆเลยนะครับเนาะก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าผมชอบชนแบบชอบแบบเลี้ยงไก่ชนนะครับเนาะก็อยากจะเพาะไก่ชนขายแล้วก็แบบเปิดเป็น สนามคัดไก่เล็กๆนะครับเนาะเพราะ ก็คือวงการไก่ชนนะครับเนาะเขาให้สิทธิ์มันเป็นแบบ เป็นวงการสีเทานะเพื่อนๆนะครับคือเขาให้สิทธิ์ ผู้ว่าการจังหวัดนะครับเนาะแล้วก็ตากสุโขทัยนะครับเนาะมีเปิดได้นะเปิดคัดไก่ได้แต่ก็ คือบางจังหวัดก็ไม่เปิดนะครับเนาะคือผู้ใหญ่เขา ไม่ได้ชอบสายนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ เพราะทางสุโขทัยก็มีท่านสมศักดิ์นะครับเนาะท่านก็ สายไก่ชนนะครับเนาะถ้าใครรู้นะครับท่านก็เลยแบบจะดันกฎหมาย ด้านไก่ชนนะครับเนาะก็ ใจจริงนะครับอยากจะแบบ เพาะไก่ชนขายนะครับเนาะ ก็ผมมาจากสายไก่ชนนะครับผมนะ นี่นะครับหรือไม่ก็ ทำเป็นคาเฟ่นะพี่นะเราเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับเพราะมันติดภูเขานะนี่นะฝั่งนู้นนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะมันติดภูเขาแต่มันมีต้นไม้บังนะครับเนี่ยเป็นภูเขานะครับมันวิวเวิลด์ก็นะครับมันก็สวยอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะนี่นะปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับแล้วก็ ที่บ้านแฟนเขาเลี้ยงวัวนะครับเนาะเลี้ยงวัวแล้ว ก็มีแบบ ที่แบบเป็นของ ผมกับแฟนกับเด็กๆนะครับประมาณ 4-5 ตัวนะครับเนาะ ก็ฝากแม่แฟนเลี้ยงนะครับเนาะนู่นนะครับ ก็เลยเนี่ยปล่อยให้หญ้าขึ้นแล้วก็แบบ เอางัวมากินนะวันนี้นะ พอหญ้ามันโตก็เอาวัวมากินนะครับก็ประมาณนี้นะวันนี้นะ ก็ มาชมกันนะครับผมนะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะวันนี้นะแล้วก็ดูนะครับ นี่นะครับเนาะ ตะกรุดนะครับเนี่ยสีผึ้งเขียวนะครับเนี่ยหลวงพ่อทาบนะครับ นี่นะครับผม นี่ข้างบนเป็นสีเขียวๆนะข้างล่างเป็นนะครับนี่ เหมือนตะ แบบเวลาร้อนนะเพื่อนๆนะสีผึ้งก็แบบมีการละลายนะครับก็เลยแบบนะ ไหลละลายมากองรวมกันข้างล่างนะครับนี่นะครับนี่นะครับเนื้อสีผึ้งนะนี่นะครับผม นี่ นะครับ อันนี้นะครับเหมือนยันห้าที่หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เขาชอบใส่ครับเขาชอบใช้นะครับเนาะเพราะหลวงพ่อทาบท่านก็เป็นเหมือนสหธรรมิกนะครับเป็นเพื่อนกับหลวงปู่ทิมนั่นแหละนะเพื่อนพี่นะครับ แล้วก็คือสีผึ้งรุ่นนี้นะครับเขาว่าตอนสร้างนะครับเป็นแบบเลี่ยมอย่างนี้นะครับเนาะตอนสร้างท่านเหมือนทำพิธีใหญ่นะครับท่านเชิญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มาช่วยเสกนะครับผมนะ ครับ ก็นะครับ ใจผมนะครับน่าจะออกปี05นะครับเนาะ ที่แบบ รุ่นเดียวกับพวกหลวงปู่ทวดนะครับเนาะหลวงปู่ทวดท่านนะครับที่ท่านเชิญทางวัดหนองกระบอกอะไร 4-5 ท่านนะครับทางเกจิทางจังหวัดที่ระยองนะครับมาช่วยกันเสกนะครับ มันก็เลยเป็นเกิดการเลี่ยมอย่างนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็คือนะครับ เลี่ยมนี้ก็ เหมือนแบบเลี่ยมเดิมนะพี่ๆนะในงานนะไม่มีนะเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับตะกรุดสีผึ้งนะครับถ้าเป็น05ก็นะครับถึงยุคสบายๆดูไข่นะครับดูสีผึ้งนะนี่นะเห็นไหมครับ สีผึ้งเขียวท่านจะออกหยกๆนะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็มีตะกรุดสาริกานะครับเนาะแล้วก็นะครับสีผึ้งที่ละลายนะครับข้างล่างนะครับผม นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ ผ้านะครับเนาะยังพอหาได้นะครับเรา แบบเราเล่นเป็นอะไรเป็นนะครับคนเล่นพระไม่ต้องกลัวนะมีกล้องเราก็หาพระได้หมดนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ที่ผมอยากจะแบบจะบอกนะพี่นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนคำคมนะครับเนาะ อะไรนะ ไก่เก่งไม่เลือกที่เกิดนะครับเนาะพระดีก็ไม่เลือกที่มานะครับมันอยู่ที่ว่าเราดูเป็นหรือเปล่านะครับนะพี่ๆนะมันก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่รับชมกันมานะครับนอกจากปีใหม่แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันนะครับผมนะ ครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันมาตลอดนะครับเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับนะก็ขอให้ได้รับพรนี้เช่นกันนะครับผมนะ ก็นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับลืมบอกนะวันนี้นะเนาะ นะครับผมไม่ได้เสียบไมค์นะครับผมนะถ้าเสียง ไม่ดังเสียงเบายังไงต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ